มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ณ บ้านยางเตี้ย หมู่ที่เจ็ด ตำบลพระแงง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เป็นบุตรแม่ศรีพ่อพิมพ์ประภาใส มีพี่น้องร่วมบิดามารดาสี่คน หนึ่ง พ่อกอประภาใสถึงแก่กรรมแล้ว สาม แม่กิจประภาใส ถึงแก่กรรมแล้ว สี่ แม่โทประภาใสผู้วายชน สามหรือสี่ พ่อคามประภาใสถึงแก่กรรมแล้ว ชีวิตในวัยเด็กคุณยายทอไม่ได้รับการศึกษา ติดตามพ่อแม่ทำนาทำสวน ทำมาหาเลี้ยงชีพครอบครัว ชีวิตครอบครัว สมรสกับพ่อยันประภาใสมีบุตรธิดาหกคน หนึ่ง นางตอบำรุงงามเสียชีวิตแล้ว สอง นายยนต์ประภาใสยังมีชีวิตอยู่ สาม นางประโยคภาคเพียรยังมีชีวิตอยู่ สี่ นายเยินประภาใสเสียชีวิตแล้ว ห้า นายยืนประภาใสเสียชีวิตแล้ว หก นายยาประภาใสเสียชีวิตแล้ว คุณแม่โทประภาใส ประกอบอาชีพทำนา ปลูกหม่อน เลี้ยงไหม เป็นอาชีพเสริม เลี้ยงดูลูกๆจนเติบโตมีครอบครัวทุกคน แม่โทประภาใสในวัยกลางคน ต้องพบกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อคุณพ่อยันประภาใส ซึ่งเป็นคู่ชีวิตอันเป็นที่รัก ต้องมาตายจาก และคุณแม่โทประภาใส ก็ต้องสูญเสียลูกสาวคนโต ลูกชายทั้งสามคน ภายในเวลาไม่กี่ปี สร้างความบอบช้ำน้ำใจของคุณแม่อย่างไม่น้อย อุปนิสัย แม่โทประภาใส เป็นคนอารมณ์ดี พูดเพราะ ปฏิบัติตนเพียบพร้อมเสมอต้นเสมอปลาย เป็นที่รักและเคารพของบุตรหลาน และคนที่อยู่ใกล้ชิดเป็นอย่างยิ่ง ด้านศาสนาวัฒนธรรม แม่ทอประภาใส ถือได้ว่าเป็นผู้อุปถัมภ์ และมีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก งานทอดกฐิน ผ้าป่า วัดโรงเรียน